คณะ ดอกเตอร์ธนาพล งานเลี้ยงปีใหม่สภาทนายความจังหวัดธัญบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ร้านอาหารจาน่า จังหวัดธัญบุรี ดอกเตอร์ธนาพล คงเจี้ยง นายกสมาคมนิติศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง และว่าที่ผู้สมัครนายกสภาทนายความวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมคณะ ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ ซึ่งจัดโดยสภาทนายความจังหวัดธัญบุรี บรรยากาศงาน นายศุภชัย จันดี ประธานสภาทนายความจังหวัดธัญบุรี ให้เกียรติเป็นประธานจัดงาน โดยมีการกล่าวต้อนรับและอวยพรปีใหม่ พร้อมกิจกรรมจับรางวัลและความบันเทิงหลากหลาย สร้างบรรยากาศสนุกสนานและอบอุ่น บุคคลสำคัญที่เข้าร่วม บุคคลสำคัญในแวดวงทนายความ เช่น นายสฤษดิ์ เจียมกมล นายสมพร ดำพริก นายฉัตรพล แย้มเพริศศรี และนายจิรพันธ์ ญาณเรือง รวมถึงทนายความในเขตธัญบุรี เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง งานนี้เป็นโอกาสสำคัญในการพบปะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ส่งเสริมความสามัคคีในวิชาชีพ และเตรียมพร้อมพัฒนากระบวนการยุติธรรมในอนาคต งานเลี้ยงปีใหม่ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เฉลิมฉลองเทศกาล แต่ยังเสริมสร้างเครือข่ายในวิชาชีพและความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เพื่อขับเคลื่อนวิชาชีพทนายความคณะ ดอกเตอร์ธนาพล